สวัสดีค่ะ ป้ายยานิยายจีน EP 3 มาแล้วค่ะ วันนี้แอดมินขอพาทุกคนหนีจากนิยายจีนโบราณและเทพเซียน มาเจอนิยายจีนยุคปัจจุบันสุดแซ่บที่พาให้ทั้งวงการบันเทิงต้องสั่นสะเทือนกับเรื่อง วงการบันเทิงกำลังรอการหย่าร้างของเรา เรื่องมันเริ่มจากเหลียงเหยียนนางเอกของเราดาราสาวชั้น 18 ผู้โชคร้ายเสียความทรงจำไปแบบงงๆ แต่พอตื่นมาอีกที เธอก็กลายเป็นนักแสดงชั้น 3 ซะอย่างนั้น แถมยังมีสามีติดมาด้วย แต่สามีคนนี้สถานะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเป็นถึงตัวท็อปของวงการบันเทิง ผู้ได้รับตำแหน่งสามีแห่งชาติ หลูหลิงเฉิน เอ๊ะ ฉันคว้าตัวท็อปขนาดนี้มาได้ยังไง แล้วเราแต่งงานกันตอนไหน เหลียงเหยียนถึงกับเข่าอ่อนเลยทีเดียว แต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะวงในทั้งวงการ รวมถึงแฟนคลับทุกคนรู้กันดีว่า คู่นี้ไม่เคยมีโมเมนต์ ไม่มีรูปไม่ออกสื่อ และไม่มีแม้แต่การปฏิสัมพันธ์บนเว่ยป๋อ ดังนั้นแฟนคลับฝั่งคุณพี่พระเอกสามีแห่งชาติ เลยรอวันหย่าอย่างใจจดใจจ่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง นักข่าวจับภาพได้ลูลินเฉิน บังคับจูบหลิงเหยียนกลางงานการกุศลแบบดุเดือด แฟนคลับสะดุ้ง คนดูตาค้าง งานนี้คนได้กินอาหารหมาไปทั้งโซเชียล บอกเลยว่าเรื่องนี้อ่านแล้วหมั่นไส้พระเอกสุดๆ แต่ก็หยุดอ่านไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะปลอมแต่กลับจริง ความรักที่เหมือนไม่มีแต่กลับร้อนแรง แอดมินแปลจนจบครบ 100 ตอนแล้วนะคะ ไปตามอ่านกันได้เลยที่แอปเขียวภายใต้นามปากกากุ้ยเฟยเป็นแมว แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าว่าแอดมินจะหยิบเรื่องไหนมาป้ายยาต่อ